โอ้ยละน้อ บ้านเอ้ยบ้านเมืองเฮาสุวรรณนี่มันเต็มที่แย่กว่าเก่า ละเหตุจังไดล่ะพวกเขาจังสิพ่ออยู่ใด อยู่บ่อนใดก็เดือดร้อน นี่เงินพรพร้อมดอกเบี้ยเอ้ย คันเสียแล้ว กามบ่เป็นคันเสียแล้ว กาบ่เป็นกำมีเวนเอ้ย เอ้ยนานอนเอ้ยนา เลวบ้านเมืองเฮาเดือดร้อนนี่เงินพรบัตรเครดิตนี่รายวันกองทุน สิส่งหนุนขึ้นมาเพิ่ม เติมไม่เฮานี่เป็นหนี้ทวีคูณบ่ลดหย่อนบ้านเมืองเฮาจังเดือดร้อนขันหนักหนาอยู่บ่เศร้า ผู้ดำหน้าปลูกเขาหนักกว่าเก่าใส่ทุนหลายปุ๋ยกะขายราคาแพงสิแข่งขันกันวุ่น พวกนายทุนมาหนุนเพิ่มเสริมไม่เฮานั่นเหมือทาพวกเศร้าให้เศร้านาเกษตรกรจังเดือดร้อนคือไฟห่อนดอกลูกลาม ธรรมชาตินั่นกระซ้ำเกิดปั่นป่วนมานำกัน ดันเข้ามาหลายทางระวังสังคมพร้อมบ้านเมืองห้อมเมืองขอนคือความโบราณว่าผู้เฒ่าเว้ากันมาหลายสัวคนในผ่านพ้น คนกะเว้าดอกต่อมา ของกระแพงขึ้นนาบ่เคยว่าสิส่งตัว ครอบครัวมีปัญหาเลิกจากกันกะปานนั้น พัวพันกันไปหลายด้านเศรษฐกิจกะตกต่ำผู้ที่มารับกรรมคือหากดินหากหญ้าก็เห็นแล้วดอกงูเฮา หลายปัญหายังบ่ทันได้เว้าเอาแต่บอนปัจจุบันเนาะแม่เนาะข้อสำคัญคือของแพง ของแพงเด้อยื้อแย่งกันบ่หยุดยั้ง เศรษฐกิจมาพังมางมีแต่ทางสิตกต่ำเฮ็ดให้เฮารับกรรมธรรมชาติก็โหดร้ายก็ใหญ่ขึ้นอยู่สวรรค์ การคล้องชีพว่านั่นก็ลำบากเหลือหลายเนาะแม่เนาะการค้าขายก็มีผลเหตุให้คนเฮาอุ่นพวกนายทุนเข้ามาแย่งแทรกแซงเอาเฮาเสียเปรียบกวดจนเรียบทุกจอมหญ้านำสินค้าออกส่งขาย และนับแต่มือสิโหดท้ายสร้างเครือข่ายนายทุน หมุนเอาเงินเฮาหนีไปต่างแดนโอ้ยแสนกลุ่ม มรสุมหนักหนา พวกเศร้าไห้เศร้านา เศร้านาเอ้ยน้ำตาย้อยอยู่คือ เก่าเอ้ยคุณยายเอ้ย ละเหตุจังไดละพวกเฮาละเหตุจังไดละพวกเฮาจังสิมีมือฟื้นกันคืนใดบ่ทุกจนมันสับสนทุกๆด้านถึงการอยู่การกิน หนี้หรือสินกะตามมา ซ้ำค่าเงินกะมาเฟิม ตกมาเด้อปีนี้ทวีหลายขึ้นกว่าเก่าเฮ็ดจังไหนล่ะพวกเฮา สิอยู่รอดปลอดพ้นกันไปได้ดังเดิม ขั้นแม่นเฮายังบ่เริ่มลุกมาซอยตนเองเล่งกลับขึ้นทางหลังนั่งทบทวนเอาไว้ประเทศไทยยังแข็งกล้าพัฒนาบ่หยุดย้อนเศร้าเกษตรกรเฮาเอาหลังสู่ฟ้าเอาหน้าใส่ขี้ดิน ยังบ่จบบ่สิ้นเป็นกระดูกสันหลังสร้างพลังประชาชน ประชาชน ให้ทุกคนน้อยยืนใด ขั้นบ่มีเช่าไร่เศร้าหน้าอาสาซอยปลูกพืชผักขึ้นไว้ให้เฮาได้อยู่กินพวกหมู่เฮาก็ต้องสิ้นบ่ฮู้ว่าสิกินหยังประเทศพังเสียหายสิวุ่นวายกว่าเดียวนี้มันเต็มที่ไปทางหน้าขั้นบ่หาทางซอยคืนปล่อยไปไว้จังสี สิเป็นหนี้ดอกหอตาย ทุกมือนี้เช้าหน้าทุกยากหายขึ้นกว่าเก่าทวีคูณหนี้เพิ่มพูนขึ้นมาหลายสิวุ่นวายอยู่หลายด้านน่าสงสารหลานน้อยของเฮาบ่ฮู้เรื่องว่าบ้านเมืองเดือดร้อนอยู่ตอนนี้กันวุ่นวาย ละเหตุจังไดละน้องอ้ายเฮามาซอยกันคิด ถูกหรือผิดมาปรึกษากันซอยตนเองไว้ อย่าสุไปหาเรื่องให้เครื่องใจว่า วุ่นพวกนายทุนก็ให้ซอยพี่น้องอย่ามองคำดอกงูคน มาซอยกันเด้อคิดค้นหาทางส่งเสริมกัน สร้างสรรค์ความเป็นสุขให้ซอยสังคมไว้ กำลังใจดีด้วยสวยงามบ่ต้องห่วงบ่มีการหลอกลวงปวงประชา ใหญ่น้อยเอ้ย สีคอยมุ่ง พัฒนา พัฒนาเอ้ย เอ้ย เอ้ย